สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 วันนี้เวลานี้เสนอตอน ออกมาเที่ยวทงครับผม เบิ่งสภาพบรรยากาศตอนเช้าครับ หมอกคุนัวครับผม อ้อยต่อสองกำลังเกิดครับ ดวงอาทิตย์กำลัง คุ้นนัวคุ้นนัวอยู่ครับ สู่เมฆว่าไรครับ เมฆบังมิด เบิ่ง ท้องทุ่งนาย่ำมือเช้าพ่อพุ่มบูครับผม อากาศสดชื่นครับ เบิ่งฝูงนกฝูง แมลงครับ ทางนี้ก็ไปบ้าน นาอุดมครับผม สภาพบรรยากาศครับผม โอ้ต้นย่างครับ ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่ โอ้ครับ เต็มท้องฟ้าเลยครับ นกนางแอ่นครับ เป็นสภาพที่สวยงามมากเลยครับ เต็มท้องฟ้าครับผม เต็มเต็มเลยครับ พระอาทิตย์ครับ สวยงามเหลือเกินครับผม ทางนี้ที่บ้านน้องอีเรื่องครับผม สอดจากบ้านสมสะอาดน้องอีเรื่องประมาณ ประมาณแปดกิโลเมตรครับ สอดหลอกทางดำครับทาง ไปดอนตาลปลาไหลครับผม เมืองนกครับ เสียงนกเสียงหนูห้องครับ นกส่วนมากจะเป็นนก ครับไปแล้วครับ ขอบคุณครับ